เมื่อวันที่ 7 มิถุนายน 2565 นายอำเภอทรายมูล ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ดำรงธรรมอำเภอทรายมูล ได้มอบหมายให้สมาชิกอส.อำเภอทรายมูลที่ 7 ร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมตัวบุคคลเพศชาย อาศัยอยู่หมู่ที่ 2 ตำบลทรายมูล อำเภอทรายมูล จังหวัดยโสธร เนื่องจากบุคคลเสพยาบ้าทำให้เกิดอาการคลุ้มคลั่ง มีความเสี่ยงสูงที่จะทำร้ายคนในครอบครัว และประชาชนที่พักอาศัยอยู่บริเวณใกล้เคียง โดยในเบื้องต้นได้ร่วมกับสถานีตำรวจภูธรทรายมูล ส่งตัวผู้ป่วยไปโรงพยาบาลทรายมูล เพื่อเฝ้าดูอาการและบำบัดการรักษา ตลอดจนดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้อง สำหรับพี่น้องประชาชนที่พบเห็นผู้เสพยาเสพติดแล้วมีอาการคลุ้มคลั่ง เสี่ยงที่จะทำอันตรายกับพี่น้องประชาชน สามารถแจ้งเหตุได้ที่สายด่วน 191 หรือสายด่วนศูนย์ดำรงธรรม 1567 เพื่อนำตัวไปบำบัดรักษาโดยด่วนต่อไป